ดวงการเงินของชาวราศีพฤษภในเดือนมีนาคมจะเป็นอย่างไร สวัสดีครับ ผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับ ในเดือนมีนาคมนี้การเงินของเราจะเป็นอย่างไร โชคลาภของเราจะเป็นอย่างไรนะครับ รวมไปถึงการเสริมดวง จะเสริมดวงอย่างไรให้การเงินและโชคลาภของเราเนี่ยดียิ่งขึ้นอย่างไรบ้าง ก่อนที่จะมาดูดวงนะก็ขออาราธนาบารมีคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระอริยสงฆ์ ครูบาอาจารย์ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด เปิดดวงชะตาของทุกท่านที่เข้ามาดู และขอเป็นพลังใจ เปิดดวงชะตาให้ทุกท่านได้รับคำตอบไขข้อสงสัยได้ทุกประการเทิน การเงินของชาวราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรนะครับ เรามาดูในเรื่องของพื้นดวงนะ อดีตเกิดอะไรขึ้นบ้างในเรื่องของการเงินที่มันผ่านมานะครับ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการจัดการในเรื่องของการเงินให้มันเป็นระบบระเบียบมากยิ่งขึ้น ในเรื่องการจัดการจัดสรรเนี่ยมันก็ไปที่ทางที่ดีนะ ในเรื่องของการจัดการให้มันเรียบร้อย ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคบ้าง ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องรายจ่ายบ้าง แต่ก็ยังพอจะประคับประคองและผ่านพ้นมาได้ในเรื่องของการเงินต่างๆที่มันบังเกิดขึ้นนะครับในปัจจุบันไพ่ขึ้นว่ามีการเตรียมตัวนะก็มีการจัดการในหลายเรื่องให้มันดีมากยิ่งขึ้น และมีการพัฒนาต่อในสิ่งที่มันควรจะเป็นนะมันเป็นการที่เราสร้างระบบในอดีตแล้วนะเรื่องของปัจจุบันมันเริ่มที่จะเป็นรูปเป็นร่างมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม จากการที่เราดูเรื่องรับรายจ่าย ดูเรื่องของสิ่งที่มันบังเกิดขึ้นมีการจัดการแก้ไขปัญหาในเรื่องของการเงินให้มันไปที่ทางที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วเรายังคงที่จะได้รับช่องทางต่างๆที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันและส่งผลในเรื่องของการเงินในอนาคตของตัวเราได้ดีด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการเงินสิ่งที่มันบังเกิดขึ้นในปัจจุบันนะทุกอย่างเริ่มมีโอกาสหลายๆอย่างเข้ามาเราก็ทำให้เต็มที่ก็แล้วกันในเรื่องการขยับขยายในเรื่องของการดูในเรื่องของช่องทางลู่ทางต่างๆที่มันบังเกิดขึ้นแล้วก็มีการเตรียมตัวนะมีการสำรองเงินให้ที่ทางที่ดีในเรื่องการเงินต่างๆมันก็จะเกิดผลที่ดีกับตัวเราได้ด้วยเช่นกันนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะในปัจจุบันมีอะไรบ้างดูซิ ไพ่ขึ้นว่าในเรื่องของการเงินมันมีการจัดการด้วยการกระทำของตัวเราให้มันดีให้มันเรียบร้อยให้มันถูกจัดการก็มีคนมาช่วยเหลือนะในเรื่องของอ่าคนรอบข้างหรือครอบครัวให้คำสนับสนุนนะไม่ว่าเราจะลำบากหรือว่ามีความเครียดหรือว่ามีปัญหาเรื่องการเงินอะไรก็จะมีคนหยิบยื่นนะหยิบยื่นน้ำใจหยิบยื่นในเรื่องโอกาสต่างๆให้ตัวเรามากยิ่งขึ้นนะครับถึงแม้ว่าปัญหาต่างๆมันจะมีมาบ้างอย่างน้อยๆมันก็มีคนมาช่วยเหลือตัวเราแต่ตัวเราเองก็ต้องทำก่อนนะต้องสู้ก่อนแล้วก็ต้องแก้ไขก่อนก็แล้วกันในเรื่องคนช่วยเหลือจะมาในยามที่จำเป็นจริงๆแล้วก็เป็นหนทางที่เราสามารถผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆไปได้ด้วยตัวเราเองอีกส่วนหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยในเรื่องการเงินจริงๆแล้วมันไม่น่าเป็นห่วงขนาดนั้นแต่ว่าเราต้องดูแล้วก็อย่าชะล่าใจแล้วกันอย่าไปในเรื่องของประมาทนะประมาทในสิ่งที่การเป็นเรื่องของการใช้เงินตามจิตตามใจในเรื่องของการไม่วางแผนก็ดีเนี่ยอะไรทุกสิ่งทุกอย่างหากเรายังคง ในเรื่องของการกระทำคงในเรื่องของการวางแผนการเงินที่ดีในปัจจุบันก็จะไม่เกิดปัญหาอะไรมากนักที่มันจะมาเกิดขึ้นในปัจจุบันด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องของการเงินโอกาสต่างๆมันก็เริ่มมีเข้ามานะในเรื่องการจัดการก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราต้องค่อยๆเป็นค่อยไปในเรื่องที่มันเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินนั่นเองในเรื่องของการเงินไปแล้วนะครับเรามาดูในเรื่องของโชคลาภนะครับโชคลาภเป็นอย่างไรในเรื่องของโชคลาภไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการที่เราได้รับพลังงานโชคลาภแต่ได้ประมาณ ส่วนหนึ่งนะอยู่ที่บุญบารมีของแต่ละบุคคลในราศีนี้ด้วยนะครับพลังงานของแต่ละบุคคลเนี่ยมันก็จะได้รับพลังงานไม่เหมือนกันนะพลังงานที่เราจะต้องทำให้ทุกอย่างนั้นดียิ่งขึ้นในเรื่องของการที่เราจะปรับจิตปรับใจแล้วก็ทำจิตใจตัวเราให้มีความสร้างขวัญและพลังใจสร้างบุญกุศลนะในเรื่องของโชคลาภก็จะบังเกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ยอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะได้โชคได้ลาภกับผู้คนนะมีคนมาบอกโชคบอกลาภเรานะในเรื่องของหวยเรื่องของตัวเลขทำให้อิงพลังงานกับคนอื่นในเรื่องของโชคลาภจะได้รับมาจากคนใกล้ชิดใกล้ตัวนะก็อยู่ที่ว่าเราจะมีบุญสัมพันธ์กันมากน้อยแค่ไหนมากกว่าในเรื่องของโชคลาภดังนั้นเนี่ยหากเราอยากมีเรื่องของโชคลาภที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นอาจจะต้องเสริมดวงในตัวเรานิดนึงเพื่อจะมีดวงสมพงษ์กับใครสักคนที่อยู่ล้อมรอบตัวเรานะเหมือนแบบถ้าคนถูกหวยก็จะถูกหวยตามเขาได้ด้วยนะมีเหมือนมีบุญที่มันสัมพันธ์เกื้อหนุนกันนะก็ก็ไม่แบบไม่ได้แบบว่าจะได้ทุกคนนะขึ้นอยู่กับว่าเออในช่วงช่วงนี้อาจจะต้องสร้างบุญกุศลเพิ่มนิดนึงเพื่อจะ ได้รับพลังงานที่ดีนะในเรื่องของโชคลาภมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมดูซิว่าในเรื่องของการเสริมดวงเราจะเสริมดวงอย่างไรในเรื่องของการเงินให้ดียิ่งขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรที่จะคอยรอในเรื่องของบุญกุศลที่เราสร้างในปัจจุบันและอุทิศบุญให้กับในเรื่องของ เจ้ากรรมนายเวรเทพเทวาที่ปกปักรักษาจะเป็นการส่งเสริมในเรื่องของทรัพย์ในเรื่องของเงินทองในเรื่องของโชคลาภของตัวเราให้ มีพลังงานมากยิ่งขึ้นแล้วก็ไม่มาขัดขวางในเรื่องของ การกระทำของเราเรื่องของเงินทองของเราทรัพย์ของเรานั่นเองรวมไปถึงการที่เราอธิษฐานจิตกับองค์พญานาคเพื่อจะส่งเสริมหรือเสริมดวงของตัวเราให้มีพลังงานทรัพย์มากยิ่งขึ้นนะและเมื่อเราทำกุศลไม่ว่าจะเป็นการให้ทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ช่วยในห่วงช่วงนี้ค่อนข้างเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นการที่เรามีสติในการจัดการแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงทีมากยิ่งขึ้นไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามที่เข้ามาในจิตใจของตัวเราเราสามารถขจัดปัญหาไปได้รวมไปถึงพลังงานบางอย่างที่เราได้สะสมเราได้ทำมันหนุนนำนะในเรื่องของเงินในเรื่องของโชคลาภให้ดีให้มีให้มั่งสีสุขดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับในเรื่องของพลังงานในเรื่องของเงินต่างๆมันก็ขึ้นอยู่กับใจของตัวเราที่จะเก็บเงินอยู่หรือเปล่าในห่วงช่วงนี้ด้วยนะครับเทพเทวาจะบอกอะไรกับเราบ้าง เทพเทวาบอกว่าในเรื่องของพลังงานของจิตใจของตัวเราก็อย่าที่จะถดถอยในเรื่องของการอยู่ในศีลในธรรมอย่าถดถอยในเรื่องของการภาวนานั้นในเรื่องของการทำใจให้มีความนิ่งนะไม่ตกไปอยู่ในเรื่องของบาปอกุศลต่างๆที่มันบังเกิดขึ้นนะอาจจะมีบางอย่างที่มันยั่วยุทำให้เราทำสิ่งที่ไม่ดีนะหรือเผลอพลั้งไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำก็ดี เรื่องของจิตใจก็ดีเนี่ยมันจะทำให้ในเรื่องความเสื่อมในเรื่องของทรัพย์ ความเสื่อมในสิ่งที่จะพบจะเจอเนี่ยมันทำให้มันเจอแต่เรื่องราวไม่ดีเกิดขึ้นในจิตใจของตัวเราได้มากยิ่งขึ้นแล้วเนี่ยให้เรามุ่งทำสิ่งดีๆเอาไว้ในปัจจุบันเพื่อจะส่งเสริมให้เรามีกำลังจิตกำลังใจ แล้วก็มีผลปัจจัยให้เกิดความสำเร็จผลปัจจัยให้เราเนี่ยทำอะไรมันก็ไม่ตกต่ำทำอะไรมันก็มีแต่ขึ้นแต่ขึ้นแต่ขึ้นอย่างเดียวเรื่องของทรัพย์ เรื่องของเงินทอง เรื่องของเงินตราเรื่องของโชคลาภก็จะไม่มีทางที่จะหลุดลอยหายไปได้ เมื่อเราอยู่ในศีลธรรมในสิ่งที่เรากระทำมาดังนั้นแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับใจของตัวเราและการกระทำของเราในปัจจุบันด้วยเช่นกันนะครับไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนว่าในห้วงช่วงนี้ก็ปรับใจตัวเองให้ดีก็แล้วกันในเรื่องของเงินเรื่องของโชคลาภจะเริ่มค่อยๆดียิ่งขึ้นเราก็ต้องปรับใจให้ดีพร้อมกับสิ่งที่มันกำลังมีเข้ามานะในเรื่องของทรัพย์ก็ดีเรื่องของโชคลาภก็ดีด้วยเช่นกันดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการเงินและโชคลาภในห้วงช่วงนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะในเรื่องเงินโชคลาภเนี่ยค่อนข้างที่จะมีโอกาสหลายๆอย่างที่มันมีเข้ามาได้แต่ขึ้นอยู่ว่าเราจะประคับประคองสิ่งเหล่านี้อย่างไรให้มีต่อไปมากกว่าเลข Lucky Number หรือเลขมงคลของชาวราศีพฤษภดูซิว่าจะเป็นเลขอะไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นเลขเจ็ดเลขสี่นะครับเลขสี่เลขเจ็ดนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นเลขเก้าเลขหกนะครับเลขสี่เลขเจ็ดเลขเก้าเลขหกถือว่าเป็นเลขมงคลเลข Lucky Number ของเราในช่วงนี้เลยนะครับเป็นการเสริมไพ่ขึ้นเป็นพระพรหมนะเป็นเรื่องของพลังงานที่พระพรหมจะช่วยเมตตากับตัวเราช่วยเรามากยิ่งขึ้นนะแต่แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะทำวอลเปเปอร์นำรูปพระพรหมเนี่ยขึ้นหน้าจอโทรศัพท์ของเราได้ด้วยเช่นกันนะครับรวมไปถึงการที่จะจดเลขเหล่านี้เอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ได้ด้วยหรือหารูปพระพรหมนะติดตัวเอาไว้หรือห้อย อะไรบางอย่างที่เป็นรูปเกี่ยวพระพรหมเนี่ยจะเป็นการช่วยส่งเสริมให้กับตัวเราได้มากยิ่งขึ้นเป็นกำลังใจให้นะครับ